สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ โอ้มีไพ่อยากออกนะคะ ไพ่ The Sun มานะคะ สมที่เป็นดาวศุกร์นะคะ ดาวของตัวคุณเองได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่นะคะ ในตอนนี้นะ เรามาดูกันนะคะ เช็คดวงรายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ การงานการเงินความรักนะคะ ของคุณจะมีแนวโน้มไปในรูปแบบใดบ้างนะคะ แล้วเดือนมีนาคมนี้วันที่ สิบสี่ นะคะ จะมีเหตุการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงค่ะนะ เดี๋ยวอลิสขอเปิดอีกสัก สามใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมา โอ้ไพ่ของชาวลัคนาราศีตุลนะ มันเกี่ยวข้องกับด้านความรักนะคะ ความสวยงาม การเริ่มต้นใหม่ การเดินทางไปต่างประเทศนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าคนรอบข้างคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังนะคะ มีการวิตกกังวลเกิดขึ้น อืมนะ มีไพ่ของการเบื่อหน่ายขึ้นมาด้วย เป็นสภาวะจิตใจนะนะคะ มีไพ่มูลขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยนะคะ มันคือไพ่ของสภาวะที่แบบคิดมากนะคะ กังวลกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนนะคะ กังวลกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเลยนะ มีดาวหลายดวงนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมากระจุกตัวอยู่ในเรือนอริของคุณนะ ดาวของตัวคุณเองด้วยนะคะ ชาวตุลนะ มันจะมีอันนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จะมีดาวหมายเลขหนึ่งนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ย ซึ่งมาจากเรือนโชคลาภของคุณ อยู่ในเรือนนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับ ผู้มีอำนาจ ผู้มีศักดิ์มีศรีนะคะ เป็นเจ้านายของคุณ หรือว่าเพศตรงข้ามของคุณได้นะคะ ดาวหมายเลขสี่เกี่ยวข้องกับการเจรจาสื่อสารการติดต่อค่ะนะ แล้วก็ดาวหมายเลขหกนะคะ ดาวของตัวคุณเอง ซึ่งตอนนี้เป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนนี้ด้วยนะคะ ดาวหมายเลขหก ดาวศุกร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะคะ ความรักได้นะคะ หรือว่าสิ่งสวยๆงามๆเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ High Priestess เนี่ยการเจรจาการใช้วาทศิลป์ การอ่อนหวานนะคะ ทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีดาวหมายเลขแปดค่ะ เรื่องลึกลับต่างๆนะคะ ดาวหมายเลขแปด ดาวราหูนะคะ อยู่ในเรือนนี้ค่ะ หนึ่ง สี่ หก แปด ดาวที่มันมาอยู่เยอะๆในเรือนไหนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเรือนนั้นจะมีอิทธิพลกับชาวลัคนาราศีนั้นๆ ซึ่งเป็นเรือนอริของคุณ นะคะ สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณตั้งเป้าที่คิดเอาไว้เนี่ย บางทีมันอาจจะมีการเลื่อนออกไปนะคะ คุณกำลังสมมุตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังเจรจากับเรื่องอะไรบางอย่างอยู่นะคะ บางทีมันมีเหตุที่จะต้องให้หยุดชะงักลงได้ อาจจะมีเกณฑ์ให้ล่าช้านะ หรือว่าเกี่ยวกับด้านความรักก็ได้นะคะ รอให้คนรักกลับมานะ อาจจะมีการเลื่อนไปได้เช่นกันนะคะ หรือว่าต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพได้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ให้เสียเงินไปกับ หมอพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลจะเป็นตัวคุณเองนะคะ หรือว่าคนรอบข้างคุณได้เช่นกัน อาจจะมีการอาการเบื่อหน่ายเซ็ง อืม เนี่ยไพ่ของสี่ถ้วยนะคะ มันขึ้นมาเช่นกัน มีดาวหมายเลขเก้านะคะ ก็คือดาวเกตเนี่ยอยู่ในเรือน อ่าลัคนาราศีกันนะคะ เรือนที่สิบสองเนี่ยหนุนหลังตามหลังคุณมาติดๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับนะคะ บางอย่างเนี่ยหรือว่า การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็ได้นะคะ สิ่งเร้นลับต่างๆเนี่ยจะให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะคะ แบบที่คุณไม่รู้ตัว หรือว่าใครที่อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แบบนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ ได้เช่นกันเนี่ยมาจากเรือนวินาศนะคะ ดาว ดาวเกต แล้วไพ่ของการเดินทางไกลนะคะ มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะหลายใบ ใครกำลังรออยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ มีไพ่เดอะมูนขึ้นมาเนี่ย คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ ไพ่ของการเดินทางละทิ้งถิ่นฐานนะคะ โยกย้ายด้วยสายงานนะคะ โยกย้ายตามคู่ตามแฟนแบบนี้นะคะ ย้ายบ้านเรือนเคหสถานเนี่ย คุณมีเกณฑ์นั้นนะ แล้วก็มีไพ่โลกนะคะ ไพ่เวิลด์เนี่ยมันขึ้นมาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จับได้ไพ่ใบนี้นะ คือเกณฑ์การเดินทางไกลทั้งหมดนะคะ ขอเกี่ยวกับการเดินทางก่อนนะ การเดินทางไกลทั้งหมด จับได้ไพ่ใบนี้เนี่ย ใครกำลังรอวีซ่าอยู่นะคะ ทุกประเภทเลยเนี่ย จับได้ไพ่ใบนี้คืออยู่เกินแบบ ห้า ปี สิบ ปี หรือว่าบางคนอยู่ตลอดชีวิตได้เช่นกัน ไพ่ฟูนะคะ ก็เป็นนักเดินทางอีก ส่วนใหญ่ไพ่ฟูขึ้นมาเนี่ย ไปในสถานที่ที่คุณไม่รู้จักไม่คุ้นเคยนะคะ ไม่เคยไปมาก่อน หรือว่าไม่มีความสนิทสนมกลมเกลียวกับคนที่อยู่ในถิ่นนั้นๆนะคะ จะเป็นในประเทศหรือว่านอกประเทศได้นะ เวลาไพ่ฟูมันขึ้นมานะคะ ใครรอการโยกย้ายบริษัทส่งคุณนะคะ ไปทำงานที่ใหม่ๆ สาขาใหม่ๆนะคะ โยกย้ายไปต่างประเทศดูงานต่างประเทศแบบเนี้ย ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะหลายใบอยู่มีไพ่ของ High Priestess ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้มีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ เป็นไพ่เกี่ยวกับการใช้ศิลปะวิชานะคะ คำพูดคำจาวาทศิลป์บางอย่างในการเจรจาติดต่อสื่อสาร แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้ เพศตรงข้ามเนี่ยจะให้การ support สนับสนุนคุณมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วดาวของคุณเองเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งมหาอุดด้วยค่ะ ไพ่โลกขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยนะ มันคือไพ่ของการ ได้คนที่ support เข้ามาเติมเต็ม ทำให้ชีวิตมันสมบูรณ์ขึ้น สำเร็จสมดังที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ในด้านความรักเนี่ย สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วอ่ะ ในปีนี้ทั้งปีจริงๆชาวตุลเนี่ยนะคะ ไม่น่าห่วงเลย ถ้าคุณได้ออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะ นะคะ ไพ่ฟูมันขึ้นมาเนี่ย คุณได้เจอกับความรักใหม่ๆได้ สำหรับคนโสด หรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนนะคะ อัปเดตสถานะใหม่ๆ จากคนที่รู้ใจอาจจะเป็นการแต่งงานนะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยอาจจะมี มีเกณฑ์ได้ตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะ ไพ่โลกใบนี้มันขึ้นมาค่ะ ไพ่ Fool นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบแรกของสำหรับยิปซีมันขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ จุดเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ใครที่รองานไว้อยู่นะคะกำลังสมัครงานไว้เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ พบเจอสังคมสภาพแวดล้อม ผู้คนร่วมงานใหม่ๆได้ไพ่ Fool ขึ้นมาค่ะทำอะไรอย่างที่คุณอยากจะทำ คือไพ่ของคนที่พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ สภาพแวดล้อมแฟนใหม่ ความคิดใหม่นะ แต่เพียงแต่ว่าบางคนชาวตุลเนี่ยอาจจะกำลังรอโอกาสนั้นอยู่ให้เข้ามาหาตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความคิดวิตกกังวลว่า เอ๊ะ แล้วอนาคตของฉันมันจะเป็นอย่างไรเนาะ แฟนก็ยังไม่มีนะคะ คู่ก็ยังไม่เข้ามางานที่สมัครไว้ก็ยังไม่ได้ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องให้รออยู่บ้างนะคะ หยุดชะงักในเรื่องบางเรื่องอยู่บ้างเนี่ย แต่ว่าไพ่ Sun เนี่ยนะคะ ไพ่ The Sun เนี่ยมันตกออกมาเองนะ ตอนที่อลิสจับไพ่นะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาที่คุณได้พบเจอได้นะคะ ไพ่ The Sun ไพ่ใบนี้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วมีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำไพ่ค่ะ มันคือแสงสว่างเปิดทางนะคะ จุดเปิดดวงชะตาบางอย่างนะ หรือว่าจะมีใครเข้ามา support คุณได้เช่นกัน หรือว่าเป็นตัวของตัวคุณเองเนี่ยที่รู้สึกว่ามี passion นะคะ มีแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรบางอย่างในปีนี้นะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วย คุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมานะ ถึงสองใบเลยนะคะ คือไพ่โลก ไพ่ World นะคะ กับไพ่ The Sun นะคะ สิ่งที่คุณกำลังตั้งใจคิดหวังเอาไว้เนี่ยนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ไพ่ Fool เนี่ยคือไพ่ของจุดเริ่มต้น บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จ อย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อนนะคะ อย่าเอาความวิตกกังวลของคุณเนี่ยมาเป็นพลังงานลบให้กับตัวเองเนี่ย ไพ่ของความวิตกกังวลเนี่ย ไพ่ Moon นะคะ มันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ มีไพ่สี่ถ้วยเนี่ย มันคืออาการเบื่อหน่ายความเซ็งนะคะ ไอ้นู่นก็ไม่อยากทำ ไอ้นี่ก็ไม่อยากได้นะคะ รอโอกาสถูกต้องค่ะ รอให้เข้ามาได้ แต่ระหว่างที่รอนะคะ ทำตัวเองให้มีชีวิตชีวาเนี่ย มีความสุขเข้าไว้นะคะ ไพ่ The Sun ขึ้นมาแล้วนะ โอเค มาเปิดต่อนะคะ มีไพ่ใบหนึ่งตกขึ้นมานะคะ ก็คือไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวพฤษภนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ อลิสจับได้ไพ่สิบถ้วย อืม ความสุขสมหวังค่ะ โดยเฉพาะในด้านความรักนะคะ ไพ่สิบถ้วยคือการสุขสมหวัง การขยายครอบครัวนะคะ การแต่งงาน การมีบุตรหลานเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ไพ่ถึงสองใบนี้เนี่ยมันขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือไพ่สิบถ้วยแล้วก็ไพ่โลกมันขึ้นมาค่ะ มีไพ่ใบหนึ่งมันเด้งมานะ ตอนที่อลิสจับนะคะ ก็คือไพ่ Hierophant มันขึ้นมา Hierophant เนี่ยคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังคุ้มครองคุณอยู่ แล้วแบบที่อลิสบอกนะว่า เดือนมีนาคมนี้นะคะจะมีดาวเกตนะคะหนุนหลังคุณอยู่ให้การช่วยเหลือคุณอยู่เนี่ยนะคะไพ่ไฮโรแฟนนะคะก็คือหนึ่งในความหมายนั้นเลยนะใครเป็นสายมูนะคะคุณอาจจะได้รับการสมหวังนะคะจากสิ่งที่คุณอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันค่ะมีไพ่สองดาบขึ้นมามีการตัดสินใจบางเรื่องนะคะเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลได้เป็นความเครียดก็ได้นะคะความสับสนนะกำลังเลือกบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตคุณอยู่มันได้ทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานจะออกดีไม่ออกดีจะเอาอย่างไรดีนะคะกำลังสับสนนะคะกำลังเลือกไม่ได้อยู่จนทำให้มีความเครียดความวิตกกังวลหรือว่าความเครียดสะสมได้เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะคะหรือว่าด้านความรักก็ได้นะจะออกดีไม่ออกดีนะคะแต่ว่าเชื่อว่ามีการตัดสินใจนะคะกับชาวตุลเนี่ยมันคือไพ่ของการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่คือไพ่ฟูนะคะมันขึ้นมาถ้าตอนนี้คุณกำลังมีความละล้าละลังสับสนในเรื่องบางเรื่องในชีวิตคุณอยู่นะ ขอไพ่สองใบนะคะให้กับชาวตุลนะมีไพ่ของเจ็ดเหรียญขึ้นมาค่ะเจ็ดเหรียญเนี่ยคือการลงทุนในระยะยาวนะคะ แล้วคุณได้ไพ่เดสขึ้นมาเจ็ดเหรียญนี่คือการลงทุนในระยะยาวค่ะใครตอนนี้ที่ต้องการเริ่มทำอะไรบางอย่างนะคะให้กับตัวเองในอนาคตนะการซื้ออสังหาริมทรัพย์เก็งกำไรนะคะการลงทุนเก็งกำไรในระยะยาวการซื้อหุ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าตอนนี้ปีนี้คุณมีความสนใจในเรื่องการลงทุนแบบนี้อยู่นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะถามผู้รู้ก่อนก็ได้ค่ะหรือว่าศึกษาให้ดีซะก่อนก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะเจ็ดเหรียญขึ้นมานะหรือว่าเงินที่คุณได้ลงทุนไปก่อนหน้านี้แล้วจะเป็นปีที่แล้วห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยปีนี้คือการเก็บตักตวงกำไรนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะมีไพ่เดสขึ้นมาจำได้ว่านะไพ่เปิดขึ้นมาให้กับชาวตุลไม่ว่าจะเป็นนะคะดาวศุกร์เป็นมหาอุดดาวพระพฤหัสแบบเนี้ยเดินหน้าตุลก็มีไพ่เดสขึ้นมาค่ะจะต้องระวังรักษาเรื่องสุขภาพเพราะว่าดาวของตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งมหาอุดก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในเรือนอริต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะหรือว่าคนรอบข้างในครอบครัวคุณได้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เสียเงินไปกับหมอนะคะโรงพยาบาลได้ค่ะมีไพ่ทั้งมูลทั้งเดทเนี่ยทั้งสองดาบนะคะความเครียดสะสมมันขึ้นมาเลยนะไพ่อีกสามใบนะคะเป็นไพ่ Oracle นะคะเปิดให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะอย่าทำงานหนักเยอะจนเกินไปนะคะ balance เวลาระหว่างการพักผ่อนนะคะการออกกำลังกายการนอนกับการทำงานด้วยเมื่ออย่างนั้นเนี่ยคุณจะมีอาการเจ็บป่วยได้นะคะไพ่ของคนบ้างานเนี่ยมันขึ้นมาให้กับชาวตุลนะคะมีไพ่ Abundance นะคะไพ่ Abundance ขึ้นมาคือไพ่ของการมีเงินนะคะมั่งคั่งร่ำรวยนะมีไพ่ The Sun เจ็ดเหรียญสิบถ้วยขึ้นมานะคะเกณฑ์การลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะคะการได้เงินมาแบบที่คุณไม่คิดว่ามันจะได้มาก็ได้นะเวลามีไพ่เดสขึ้นมาเนี่ยแล้วมีไพ่ของ Abundance มันขึ้นมาพร้อมกันด้วยเนี่ยนะคะเงินที่มาจากการสูญเสีย การเคลมประกัน การหย่าร้างนะคะ เงินจากทรัพย์สมบัติแบบเนี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มั่งคั่งร่ำรวยค่ะนะมีไพ่ของ acceptance ขึ้นมานะคะ คือไพ่ของการยอมรับความเป็นจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่ามันจะจบสวยไม่สวย ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายเนี่ย ถ้าคุณยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ มันจะมีความสุขแล้วก็ปล่อยวางกับชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะนะ วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ขอบคุณค่ะ